ของไหลเคลื่อนที่ชุดที่สอง มีสองข้อนะ ไม่จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายอ่ะ ดูข้อแรกเลยนะครับ จากรูป x y สิบ เมตร ท่อ y มีเส้นผ่าศูนย์กลาง จุดสองห้าเท่า ท่อ x ความดันที่ x เป็น ห้า เท่าที่ y หาความเร็วของน้ำที่ y กำหนดให้ความดันที่ y มีค่าเท่ากับ ความดันเกจของน้ำสูง สิบสี่ เมตร แล้วก็มากำหนดค่าต่างๆก่อนนะครับ px ตัวนี้ dx dx อันนี้ dy diameter นะครับ vy vx อะไรอีกครับ px ใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็น py นะ อ่ะก็มามีระดับอ้างอิง ตัวนี้ระดับอ้างอิง เพราะนั้นพอระดับอ้างอิงแบบนี้ปั๊บ เราก็ได้ละ hx ตรงนี้เลย hx เป็นศูนย์ hy hy เท่าไหร่ hy คือ สิบ ไซน์ สามสิบ ก็คือ ห้า นะครับ อะไรอีก dx dy อ่ะดู dx สิ dx เป็นเท่าไหร่ dx บอกว่าให้เป็น โจทย์ให้มา dx แต่ว่าให้เป็น y ท่อบริเวณ y เส้นผ่าศูนย์กลาง เป็นหนึ่งสี่เท่าของ x ท่อ y เล็กกว่าท่อ x เพราะนั้นท่อ x ก็จะใหญ่กว่าท่อ y ก็เขียนกลับเป็นอะไรครับ เป็น สี่ dy นะครับอ่ะโอเคนะ px px เป็น ห้า py ความดันที่ x เป็น ห้า เท่าที่ y นะครับ ห้า py เอาเขียนไปก่อนนะครับ ตัวถามถามตัวไหน ถาม vy นะครับ ถามตัวนี้ ถามตัวนี้ ตัวนี้ไปดูเริ่มต้นนะครับ ถ้าเป็นแบตเตอรี่นะครับ เริ่มต้น ถ้าถามความดันให้ไปที่แบตเตอรี่เลย ถ้าถามความเร็วให้ลองไปทำที่สมการความต่อเนื่องก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการ จากสมการความต่อเนื่อง เขียนเลยนะครับ เป็นตัวห้อย x เลยนะ ax vx เท่ากับ ay vy ได้เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นให้มาเป็น diameter นะครับ เพราะนั้นเป็น a ก็คือ พายส่วนสี่ dx เป็น สี่ dy ยกกำลังสอง ติด vx เท่ากับ พายส่วนสี่นะครับ เป็น dy ยกกำลังสอง แล้วก็ vy แน่นอนนะ ถ้าดูจากรูป vy เป็นท่อเล็กเพราะนั้น vy ก็จะมากกว่า vx ก็จะได้ สิบหก vx เท่ากับ vy หรือ vy เท่ากับ สิบหก vx นั่นเองนะครับ เอาเก็บไว้ก่อน เก็บแบบนี้ไว้ก่อน ยังไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ ต่อไปแน่นอนนี่คือสิ่งที่ถามนะครับ สิ่งที่ถาม อ่า นี่ตัวคือตัวที่ถาม ติดอยู่ ติด vx อยู่ หมดละ ก็ต้องไปที่สมการแบร์นูลีเขียนเลยนะครับ เป็นตัวห้อยเลยนะ px บวกเศษหนึ่งส่วนสองโร vx กำลังสองบวกโร ghx เท่ากับ py บวกหนึ่ง สองโร vy กำลังสองบวกโร ghy นะครับ ตัวนี้ค่าต่างๆไม่ได้ให้มาเป็นตัวเลข เราจะเขียนตัวนี้มาดู โดย py ให้อะไรมา py นะครับ เท่ากับ ทีนี้มาดูการแปลความหมาย เขาบอกว่า py ความดันที่ y มีค่าเท่ากับความดันเกจของน้ำสูง สิบห้า เมตร เราก็สามารถเขียนเป็นหลักนี้ได้ก็คือ โรน้ำโดยไม่ต้องแทนค่านะ โร g โรน้ำคูณ g แล้วก็คูณ สิบห้า เมตร แบบนี้นะครับ ไม่ต้องแทนค่าตัวเลขนะครับ โอเคนะครับ พอได้แล้วปั๊บก็อันนี้สมการที่แบร์นูลีนะครับ ก็แทนค่าเลยนะครับดูซิมีอะไรหายไปมั่ง hx เป็นศูนย์นะครับ แทนค่า px คือ ห้า py นะครับ px เป็น ห้า py ตัวนี้ เราก็ใส่เป็น px คือ ห้า คูณ ขอเปลี่ยนเป็นโรน้ำละคูณ g โรน้ำคูณ g คูณ สิบสี่ บวกเศษหนึ่งส่วนสอง โรน้ำ นะครับ vx ล่ะ vx โจทย์ถาม vy เพราะนั้นก็ต้องกำจัด vx เป็นเท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนสิบหก vx คือหนึ่งส่วนสิบหก vy นะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง ตัวนี้เป็นศูนย์ไปแล้วเท่ากับ py คืออะไร โรน้ำคูณ g คูณสิบสี่ บวกเศษหนึ่งสองโรน้ำ คูณ vy กำลังสอง บวก โรน้ำคูณ g h y เป็นห้า อ่ะพจน์นี้ต่อไปนะครับพจน์นี้ ตัวต่อไปที่หายไปคืออะไรเอ่ย ค่าความหนาแน่นน้ำโรน้ำหายไป ตัวนี้เหลือแต่ตัวเลขแล้วเขียนได้แล้วตัวนี้ สิบสี่ สิบสี่คูณห้าเจ็ดสิบ เจ็ดสิบก็คูณสิบก็เจ็ดร้อย ลบถอยตัวนี้เลยที่เป็นตัวเลขนะครับตัวนี้เลย ร้อยสี่สิบลบร้อยสี่สิบ ย้ายมาซ้าย ตัวนี้ด้วยนะครับ ห้าสิบ ลบห้าสิบเท่ากับ หมดละ เหลือฝั่งขวา ฝั่งขวาก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองดึงตัวร่วมออกเลย vy กำลังสอง นะครับวงเล็บนะครับย้ายไปก็เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งส่วนสอง vy กำลังสองตัวนี้นะ ก็เหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งลบ เศษหนึ่งส่วน สองร้อยห้าสิบหก สิบหกคูณสิบหกนะครับเป็น สองร้อยห้าสิบหก ตรงนี้ทดเลขไว้นะ อ่ะต่อไปนะครับฝั่งซ้ายเหลือเท่าไหร่ ห้าร้อยสิบ สองย้ายขึ้นมาสองย้ายมา สองย้ายมาก็คูณสองไม่ต้องคูณเข้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถอดรูท v กำลังสอง ตัวนี้ นะครับ ก็ต้องคงเอาไว้นะครับ เป็น vy วงเล็บตัวนี้ หนึ่งคือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบหกก็คือสองร้อยห้าสิบหกส่วนสองร้อยห้าสิบหกก็ลบเหลือ สองร้อยห้าสิบห้า ส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบหก ตัวนี้เป็นตัวเลขล้วนๆแล้ว ค่าตัวเดียวตัดทิ้งนะครับดูเลยตัวนี้นะครับ อ่ะปรากฏว่า เลขพอดีโจทย์ออกแบบให้เลขลงตัวอันนี้หนึ่งอันนี้เท่าไหร่ครับ สอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ vy กำลังสอง เท่ากับสองคูณสอง คูณกับสองร้อยห้าสิบหกก็คือสิบหกคูณสิบหกนั่นเอง งั้น vy เป็นเท่าไหร่ครับ สามสิบสองเมตรต่อวินาที เรียบร้อย โอเคนะครับต่อเลย เป็นของเหลวไหลในต่อเนื่องโดยไม่มีการหมุนไปตามท่อกลมนะท่อกลม พื้นที่หน้าตัดไม่สม่ำเสมอตามรูปเลยนะครับจงหาความสูงดีตัวนี้ ในหน่วยเซนให้ เอ หนึ่ง ต่อ เอ สอง ห้าส่วนสาม วี หนึ่ง หกสิบ นะครับอ่ะก็มากำหนดจุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คืออะไรเอ่ย นะครับนี่คือระดับอ้างอิงเลยแนวกลางท่อเลย ตัวนี้เป็นระดับอ้างอิง เพื่อพิจารณาพลังงานศักย์ทำให้เราได้อะไร เอช หนึ่ง กับ เอช สอง เท่ากับศูนย์หายไปนะครับ ตรงนี้เป็น พี หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น พี สอง ตัวนี้ก็เป็น พี หนึ่ง แต่เราไม่คิดตรงนี้นะครับไม่เอาใช้ตรงนี้แทน นะครับ ดูซิเขียนอะไรก่อนนะครับ ให้ เอ หนึ่ง เอ สอง มาให้ วี หนึ่ง วี สอง ลองทำไปนะโจทย์ข้อนี้ไม่ใช่โจทย์แทนค่าแล้วออกนะครับก็เขียนเลยนะสมการความต่อเนื่อง เราได้ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง โจทย์ให้ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง แล้วรู้ วี หนึ่ง นะครับเพราะนั้นก็จะหา วี สอง งั้นได้ วี สอง อืม วี สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วน เอ สอง คูณ วี หนึ่ง ใส่เลขลงไปนะครับ ได้อะไร เอ หนึ่ง ต่อ เอ สอง คือสามส่วนห้า สามส่วนห้า คูณ วี หนึ่ง วี หนึ่ง หกสิบเซน เท่ากับ วี สอง เราได้ วี สอง เท่าไหร่ครับ อ๋อ เอ หนึ่ง เอ สอง ห้าส่วนสาม โทษที ห้าส่วนสาม งั้นได้ วี สอง เท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตร ต่อวิ หรือหนึ่งเมตร ต่อวินาที ได้แล้วก็เก็บเอาไว้ ยังไม่ได้ตัวที่ถามนะครับ ต่อไปก็มาดู ดูแบนูลี ดูแบนูลีก่อน เป็นอะไรครับ พี หนึ่ง บวก เศษหนึ่งส่วนสองโร วี หนึ่งกำลังสอง เอช หนึ่ง เอช สองเป็นศูนย์แล้วนะครับ เหลือแต่แค่นี้ เหลือแค่นี้ สองพจน์ก็เป็น พี สอง ไม่ทราบ บวก เศษหนึ่งส่วนสองโร วี สองกำลังสอง ปรากฏว่าสมการนี้เมื่อดูแล้วติดสองตัวนะครับ เหลืออะไรอ่ะลองย้ายข้างก่อน ก็เป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง แน่นอน พี หนึ่ง มากกว่า พี สอง ก็จะเป็น พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับ โรอะไรครับ วี สอง กำลังสอง ตัวเล็กไปนิดนึง ลบ วี หนึ่ง กำลังสอง ใส่เลขเลย เศษหนึ่งส่วนสองน้ำ หนึ่งพัน ความหนาแน่น วี สอง เท่าไหร่ครับ วี สอง หนึ่ง ยกกำลังสอง ลบด้วย วี หนึ่ง ศูนย์จุดหก ยกกำลังสอง นะครับคิดเลขนะครับ ก็เป็น หนึ่งพัน ส่วนสองนะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็เป็น หนึ่งบวก ศูนย์จุดหก กับ หนึ่งลบ ศูนย์จุดหก โอเคนะ ได้ หนึ่งพัน ส่วนสอง คูณเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดหก สิบหก ส่วนสิบ นี่ ศูนย์จุดสี่ ก็คือ สี่ ส่วนสิบ โอเคนะ ขอยืดมานิดนึง ได้เท่าไหร่ ต่อเลย ตัดหารไป หนึ่ง สอง สอง นี่ สอง หนึ่ง สอง สอง ได้ สิบหก สอง สิบสอง สามร้อยยี่สิบ ปาสคาล นะครับ ก็คือติดเอาไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ พี หนึ่ง พี สอง พี หนึ่ง ลบ พี สอง เรายังติดตัวนี้อยู่ ทีนี้เราจะแก้ปัญหาตัวนี้ยังไง ขอเป็นสมการที่เท่าไหร่ดี ไม่ได้เขียนไว้นะ สมการที่หนึ่งกันแล้วกัน ทีนี้ไปดูนะครับ ดูรูปนะครับ ดูรูปตรงนี้ หาความดัน พี หนึ่ง คิดเป็นเหมือนของไหลนิ่ง เพราะนั้นจากรูป พี หนึ่ง เราเป็นเท่าไหร่ พี หนึ่ง ก็คือ ให้ตัวนี้เป็น วาย หนึ่ง ให้ตัวนี้เป็น วาย สอง พี หนึ่ง ก็คือ โรน้ำ คูณ G วาย หนึ่ง บวก พี เอ เช่นเดียวกัน พี สอง คืออะไรเอ่ย โรน้ำคูณ G คูณ วาย สอง บวก พี เอ ลองจับลบกันนะครับ นั้นก็จะได้ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับอะไร พี เอ หายไปก็เป็นโร G วาย หนึ่ง ลบโร G วาย สอง ซึ่งก็คือโร G วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ก็คืออะไรนั่นเอง โรคูณ G คูณ D นะครับ จับเท่ากันนะ สมการที่สอง อ่ะ ตัวนี้ให้เป็นสมการที่สอง สมการที่สอง จับสมการหนึ่งเท่ากับสอง เห็นไหมครับ ได้เท่าไหร่ ก็จะได้ สองเท่ากับหนึ่งนะเขียนให้ตรงกันจะได้ไม่ต้องกลับ สมการสองมีตัวถามอยู่เอาไว้ด้านซ้ายแล้วกัน เท่ากับหนึ่งได้แล้วครับ ได้โร จี ดี ซึ่งโจทย์ถามเท่ากับอะไร สามร้อยยี่สิบนะครับอ้าว ตัวนี้ได้ d เท่ากับ สามร้อยยี่สิบส่วน หนึ่งหมื่นหนึ่งสอง เป็นเท่าไหร่ครับ สามจุดสอง ส่วนร้อยเมตร เท่าไหร่นั่นเอง สามจุดสอง เซนนะครับ ทำเป็นเลขยกกำลังก็ได้นะ สามจุดสอง เซน เพราะฉะนั้นค่า d มีค่าเท่ากับ สามจุดสอง เซนโอเคนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ